สวัสดีครับ ผมธีรัตน์รัตนเสวี
สวัสดีค่ะ ดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่ง
สวัสดีครับ อัมชัยรัตน์ถมยา
สวัสดีค่ะ I am รุ่งทิพย์โชตินภาลัย
ในนามของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินทรงรับสมเด็จพระราชาธิบดี สมเด็จพระราชินี และผู้แทนพระองค์ประมุข ยี่สิบห้า ประเทศ เข้าเฝ้าทรงแสดงความยินดี และถวายพระพร เนื่องในโอกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม
ถือเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในโลกค่ะ ที่ประมุขจากนานาประเทศทั่วโลกที่เป็นพระมหากษัตริย์ทรงตอบรับคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลไทย ทั้งที่สมเด็จพระราชาธิบดีเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระองค์เอง และที่โปรดให้ผู้แทนพระองค์ ซึ่งก็เป็นสมเด็จพระราชินี มกุฎราชกุมาร ตลอดจนราชวงศ์ชั้นสูงเสด็จแทน รวม ยี่สิบห้า ประเทศ จากราชอาณาจักรต่างๆทั่วโลกในปัจจุบันซึ่งมีทั้งหมด ยี่สิบเก้า ประเทศ โดยที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงดำรงสิริราชสมบัติยาวนานที่สุด นับถึงบัดนี้เป็นปีที่ หกสิบ ค่ะ
On behalf of the T V Pool of Thailand, I would like to welcome you to the well-wishing and the royal welcome here at the Ananta Samakhom Throne Hall.
Their Majesties King Bhumibol Adulyadej and Queen Sirikit of Thailand will be greeting visiting foreign monarchs and their spouses from twenty-five countries who have gathered here to mark the sixtieth anniversary celebrations of His Majesty King Bhumibol Adulyadej's accession to the throne.
This is the first time ever that the monarchs or their representatives from twenty-five nations out of twenty-nine nations around the world have accepted the invitation from the Royal Thai government to attend such an auspicious ceremony. They have come to celebrate the sixtieth anniversary of His Majesty King Bhumibol Adulyadej's accession to the throne and to honor His Majesty as the world's longest reigning monarch.
You can select to listen to both Thai and English narration throughout this ceremony.
การถ่ายทอดสดในวันนี้มีการบรรยายทั้งภาคภาษาไทยและภาคภาษาอังกฤษ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถที่จะเลือกรับฟังได้นะครับ ขณะนี้ใกล้เวลาเสด็จพระราชดำเนินแล้ว เราไปติดตามชมบรรยากาศสดพร้อมกันเลยครับ
นี่เป็นบรรยากาศภายในพระที่นั่งอนันตสมาคมนะคะ ซึ่งขณะนี้ก็มีนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ คณะทูตานุทูต และคู่สมรส และผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธี รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์นะคะ ซึ่งนี่เป็นพิธีการเสด็จออกทรงรับพระประมุขและตัวแทนพระประมุขจาก ยี่สิบห้า ประเทศที่เดินทางมาร่วมเฉลิมฉลองในวโรกาสทรงครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีค่ะ สำหรับรายพระนามของพระราชอาคันตุกะนะคะที่จะเสด็จพระราชดำเนิน และเสด็จมาร่วมเฉลิมฉลองในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชนะคะขอไล่เรียงไปตามลำดับ อาวุโสแห่งการครองสิริราชสมบัติดังต่อไปนี้ค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีฮัจยีฮัสนาโบเกียมุอิสตินวัดดอเลาะแห่งบรูไนดารุสซาลามนะคะและสมเด็จพระราชินีราชาอิสตรีเปงริงันอานักฮัจยะซาเลฮาแห่งบรูไนดารุสซาลามค่ะ ลำดับต่อไปสมเด็จพระราชาธิบดีคาร์ลที่สิบหกกุสตาฟและสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดนค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีสวาติที่สามแห่งสวาซิแลนด์และเจ้าหญิงลาดูเบ้ค่ะ ลำดับต่อไปสมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะและสมเด็จพระจักรพรรดินีมิชิโกะแห่งญี่ปุ่นค่ะ เชคฮามัดบินคอลิฟะอัลซานีเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์หรืออาจจะเรียกได้ว่าเอเมียแห่งกาตาร์และเชคคอมาลซาบินเนเซอร์อัลมิสนัดพระชายาค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีเลสซีที่สามแห่งเลโซโทและสมเด็จพระราชินีมาเซเนตโมฮาโตเซเอโซแห่งเลเซโท ลำดับถัดไปนะคะสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ที่สองบินอัลฮุเซนและสมเด็จพระราชินีราเนียอัลอับดุลเลาะห์แห่งราชอาณาจักรฮัชไมจอร์แดนค่ะ แกรนดุกอองรีเจ้าผู้ครองราชรัฐลักเซมเบิร์ก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งมาเลเซียนะคะก็คือสมเด็จพระราชาธิบดีตวนกูไซอิดซิรัตอุดินอิบนีอัลมาฮูมตวนกูไซอิดปุตราจามาลุไลยังดีเปอร์ตวนอากงและสมเด็จพระราชินีตวนกูฟาวซิอาบินตีอัลมาฮูมเติงกูอับดุลรอชีดรายาประไหมสุรีอากงแห่งมาเลเซียค่ะ พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนีแห่งกัมพูชา เจ้าชายอัลแบร์ที่สองแห่งราชรัฐโมนาโก เชคซอบะอัลอามัดอัลจาบีอัลซอบะเจ้าผู้ครองรัฐคูเวตเจ้าชายอโลอิสมกุฎราชกุมารแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์ผู้แทนพระองค์เจ้าชายฮันส์แอดัมที่สองแห่งราชรัฐลิกเตนสไตน์ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะเจ้าชายเฮนริกพระราชสวามีในสมเด็จพระราชินีนาถมาเกรเธอร์ที่สองแห่งเดนมาร์ก สมเด็จพระราชินีโซเฟียแห่งสเปนผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีฮวนคาร์ลอสที่หนึ่งแห่งสเปน เจ้าหญิงลาล่าซาร์มาเบนานีพระชายาในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโมร็อกโกผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีโมฮัมเหม็ดที่หกแห่งโมร็อกโก เชคคอลิฟะบิลซามาร์อัลคอลิฟะแห่งราชอาณาจักรบาเรน เจ้าชายทูโพทัวมกุฎราชกุมารแห่งตองกาผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีทาวฟาเฮาทูโพที่สี่ มกุฎราชกุมารจิกมีเคเซอร์นัมเกลวังซุกแห่งภูฏานเจ้าชายวิลเลมอเล็กซานเดอร์มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์แห่งเนเธอร์แลนด์และเจ้าหญิงมักซิมามกุฎราชกุมารีแห่งเนเธอร์แ
แต่นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ขณะนี้ได้เวลาเสด็จพระราชดำเนินแล้วค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนิน ถึงห้องรับรองชั้นล่างของบริเวณพระที่นั่งอนันตสมาคมแล้วนะครับ ซึ่ง
ในบริเวณโถงชั้นล่างนี้นะคะ ก็มีพันตำรวจโททักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี และคุณหญิงพจมานชินวัตรภริยา เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถอยู่ณบริเวณทางขึ้นพระที่นั่งอนันตสมาคมด้านโถงหน้าค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่ท้องพระโรงกลางชั้นล่างของพระที่นั่งอนันตสมาคม จากนั้นจะเสด็จพระราชดำเนินขึ้นสู่ชั้นสองของพระที่นั่งโดยลิฟต์ในพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ ภายในโถงชั้นล่างก็จะมีบรรดาคณะรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คณะทูตานุทูตต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จค่ะ ณ บริเวณโถงชั้นบนชั้นที่สองของพระที่นั่งอนันตสมาคมค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินขึ้นลิฟต์มายังชั้นที่สอง โดยมีสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาตย์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ คุณพลอยไพลินเจนเซ่นและคุณสิริกิติยาเจนเซ่น พระธิดาในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ประทับอยู่ในท้องพระโรงบนชั้นสองนะคะ บริเวณโถง ท้องพระโรงหลัก ซึ่งเป็นที่ประทับพักพระราชอิริยาบถอยู่ล่วงหน้าก่อนหน้านี้แล้วค่ะ บริเวณท้องพระโรงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์ประทับกันอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ มีการจัดวางพระเก้าอี้เตรียมไว้เพื่อที่จะรับเสด็จพระประมุขและพระราชวงศ์จาก ยี่สิบห้า ประเทศค่ะ
ท่านผู้ชมครับ พระมหากษัตริย์ในแต่ละประเทศจะมีระยะเวลาการครองราชย์ที่ต่างกันนะครับ ที่จริงแล้วก็ไม่มีเหตุอันควรที่จะนำมาเปรียบเทียบเพื่อนับอาวุโสแต่ประการใด แต่ว่าความสำคัญในเรื่องนี้ก็คือการอยู่ในตำแหน่งนาน ย่อมแสดงถึงพระราชประสบการณ์ในการเจริญพระราชสัมพันธไมตรีระหว่างพระราชวงศ์ ซึ่งส่งผลให้เกิดไมตรีจิตมิตรภาพระหว่างรัฐบาลต่อรัฐบาล และประชาชนต่อประชาชน เพราะว่าพระมหากษัตริย์ย่อมดำรงพระราชฐานะยาวนานผ่านพ้นอายุสมัยของรัฐบาลที่มักจะมีเวลาจำกัด แล้วก็รัฐบาลก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ อีกทั้งพระมหากษัตริย์ไม่ได้ทรงมาจากการเลือกตั้ง เพราะว่าการเลือกตั้งนั้นทำให้ได้นโยบายที่ไม่คงที่ถาวรนะครับ แล้วก็มีโอกาสสร้างความขัดแย้งได้ ดังนั้นพระมหากษัตริย์นะครับ พระองค์จะมีพระราชประสบการณ์ในการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศนั่นเองครับ พระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ เป็นพระที่นั่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ในปีหน้าก็จะครบร้อยปีแล้วครับ โดยเสด็จพระราชดำเนินเพื่อทรงวางศิลาฤกษ์ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ในมงคลสมัยที่ครองราชย์ครบ สี่สิบ ปีนะครับ โดยสาเหตุสำคัญของการก่อสร้างพระที่นั่งอนันตสมาคมมีสองประการด้วยกันก็คือ ประการแรกพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริว่าพระที่นั่งต่างๆในพระราชวังสวนดุสิตซึ่งพระองค์โปรดให้สร้างขึ้นณตำบลสามเสนนั้นคับแคบไม่กว้างขวางพอแก่การพระราชพิธีต่างๆ จึงเห็นควรให้ก่อสร้างพระที่นั่งองค์ใหม่นี้นะครับ และประการที่สองพระราชมณฑลที่เรียกว่าหมู่พระอภินาวนิเวศในพระบรมมหาราชวังซึ่งสร้างขึ้นในสมัยของพระบรมชนกนาถพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรุดโทรมอย่างรวดเร็วไม่สามารถจะบำรุงรักษาต่อไปได้ครั้นจะสร้างขึ้นใหม่ในวังหลวงก็คับแคบนะครับจึงโปรดให้สร้างท้องพระโรงขึ้นใหม่ทางทิศตะวันออกของพระที่นั่งอัมพรสถานในพระราชวังดุสิตนะครับและขณะนี้นะครับเจ้าชายซายิดชีฮับบินดาริกไดมูนอัลซาอิด ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีกอบูสบินซาอิดแห่งโอมานได้เสด็จพระราชดำเนินถึงบริเวณลานพระราชวังดุสิตแล้วนะครับ
สำหรับเส้นทางการเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถณพระที่นั่งอนันตสมาคมนั้นก็จะเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับของแต่ละพระองค์ที่มีการจัดเตรียมเอาไว้นะคะ จากนั้นก็จะ มีการนำขบวนเสด็จมาเรียงลำดับตามอาวุโส โดยที่ลำดับอาวุโสนั้นจะเป็นอาวุโสของการครองสิริราชสมบัติค่ะ นับจากน้อยไปหามากนะคะ หลังจากนั้นพอเสร็จสิ้นพิธีการทั้งหลายเสร็จแล้ว เวลาที่จะเสด็จพระราชดำเนินกลับก็จะเสด็จจากผู้ที่ ครองสิริราชสมบัติอาวุโสยาวนานที่สุดเรียงลำดับไปหาน้อยสลับกันเช่นนี้ค่ะ ขบวนแรกนะคะเป็นขบวนรถยนต์พระที่นั่งของเจ้าชายซายิดชีฮับบินตาริกไตมูรอัลซาอิดแห่งรัฐสุลต่านโอมาน ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านกอบูสบินซาอิดแห่งโอมานค่ะ
ครับ พระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษาประจำพระองค์และเป็นพระญาติสนิทในสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งโอมานนะครับพระองค์ประสูติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ปัจจุบันมีพระชนมพรรษา ห้าสิบ ปีครับ โดยทรงสำเร็จการศึกษาจากสหราชอาณาจักรนะครับ
เจ้าชายซายิดชีฮาบบินตาริกไตมูรอัลซาอิดแห่งรัฐสุลต่านโอมานนี้นะคะ เคยเสด็จเยือนไทยเป็นการส่วนพระองค์มาแล้ว แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ ก่อนหน้านี้เสด็จเยือนราชอาณาจักรไทยเป็นการส่วนพระองค์ โดยส่วนมากประทับที่กรุงเทพมหานครนี่แหละค่ะโดยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้เสด็จโดยเครื่องบินส่วนพระองค์มารับพระญาติซึ่งทรงเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลในราชอาณาจักรไทยค่ะ ครั้งนี้จึงเป็นครั้งแรกที่เป็นพระราชอาคันตุกะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลยิ่ง
พระองค์ทรง
ครั้งนี้ค่ะ
ครับพระองค์ทรงเคยรับราชการในกองทัพเรือของรัฐสุลต่านโอมานเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และทรงเป็นผู้บัญชาการกองทัพเรือแห่งสุลต่านโอมานในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ และทรงเป็นที่ปรึกษาของสมเด็จพระราชาธิบดีกอบูสบินซาอิดแห่งรัฐสุลต่านโอมานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และทรงเป็นประธานคณะมนตรีด้านวิทยาศาสตร์วิจัยของโอมานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ
ความสัมพันธ์ระหว่างราชอาณาจักรไทยกับรัฐสุลต่านโอมานนี้ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันตั้งแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะคะสำหรับการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างสองราชอาณาจักรนี้นะคะ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนโอมานอย่างเป็นทางการตามคำกราบบังคมทูลเชิญของรัฐบาลโอมานระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ขณะที่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ก็ได้เคยเสด็จเยือนโอมานเป็นการส่วนพระองค์ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มาแล้วค่ะ
ประเทศโอมานเป็นประเทศเสรีที่มีความเก่าแก่ที่สุดในโลกอาหรับนะครับ และยังเป็นแหล่งวัฒนธรรมที่สูงที่สุดในอ่าวเปอร์เซียด้วย โดยมีพื้นที่ทางตะวันตกติดกับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ เยเมน และซาอุดิอาระเบียครับ
ขั้นตอนในการเข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี่ก็จะเรียงลำดับกันเช่นนี้ไปเรื่อยๆนะคะ มีการสัมผัสพระหัตถ์ของทั้งสองพระองค์แล้วก็ไล่เรียงไปจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์แล้วจึงจะประทับพักพระอิริยาบถค่ะ
ครับนี่เป็นเชคมูฮัมหมัดบินซาอิดอัลนะยันมกุฎราชกุมารแห่งอาบูดาบีสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ผู้แทนพระองค์เชคคอลิฟะบินซาอิดอัลนะยันประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับ
ที่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเจ้าชายแอนดรูว์ดุกแห่งยอร์กแห่งสหราชอาณาจักรผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรค่ะ สำหรับเชคโมฮัมเหม็ดบินไซอิดอาร์นายันมกุฎราชกุมารแห่งอาบูดาบีสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นี้เคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยเป็นการส่วนพระองค์มาแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครั้งนี้จึงเป็นครั้งแรกค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับเป็นเจ้าชายฟิลิปมกุฎราชกุมารแห่งเบลเยียมครับ และเจ้าหญิงมาทิลมกุฎราชกุมารีแห่งเบลเยียมครับ
เจ้าชายฟิลิปมกุฎราชกุมารแห่งเบลเยียมหรือดุกแห่งบราบันนี้เป็นผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งชาวเบลเยียมค่ะ เจ้าหญิงมาทิลดมกุฎราชกุมารีแห่งเบลเยียมหรือดัชเชสแห่งบราบันเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยนะคะ
ทั้งสองพระองค์เคยเสด็จเยือนราชอาณาจักรไทย
ทั้ง
ใน พร้อมๆกับคณะนักธุรกิจและเจ้าที่ระดับสูงนะครับระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ด้วยนะครับ
ทั้งสองพระองค์นี้เคยทรงเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะในโอกาสที่เสด็จพระราชดำเนินทรงนำคณะนักธุรกิจและเจ้าหน้าที่ระดับสูงจากเบลเยียมประมาณ หนึ่งร้อย คนเดินทางมาเยือนไทยซึ่งถือว่าเป็นการนำคณะใหญ่มาเลยค่ะในครั้งนั้น ราชอาณาจักรไทยกับราชอาณาจักรเบลเยียมนั้นถือว่าเป็นสองราชอาณาจักรรวมทั้งพระราชวงศ์ของทั้งสองก็ ทรงเจริญพระราชมัยตรีอันดีต่อกันมายาวนานค่ะ
ครับลำดับถัดไปนะครับเจ้าชายโฮกุนมกุฎราชกุมารแห่งนอร์เวย์ครับ
Their Royal Highnesses
เสด็จ พร้อมเจ้าหญิงเมเตมาริต
the Crown Prince Crown Princess of Norway.
มกุฎราชกุมารี พระองค์เคยเสด็จเยือนราชอาณาจักรไทยพร้อมด้วยเจ้าหญิงเมเตมาริตในฐานะพระราชคันตุกะส่วนพระองค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบหก พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับในโอกาสฉลองครบรอบร้อยปีแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตของราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรนอร์เวย์ครับ
ครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่สองที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทนะคะเมื่อวานนี้ถ้าใครได้ติดตามการถ่ายทอดข่าวในพระราชสำนักก็จะได้เห็นนะคะว่าการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรไทยของทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้มี เจ้าชายสแวเรแมกนัสพระโอรสซึ่งพระชันษาเพียงหกเดือน โดยเสด็จด้วยค่ะ
นี่เป็นเจ้าชายวิลเลียมอเล็กซานเดอร์มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์นะครับผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชินีนาถเบียทริกซ์แห่ง
Their Royal Highness
เนเธอร์แลนด์ครับ
the Prince of Orange and Princess Maxima of the Netherlands.
ซึ่งพระองค์เสด็จพระราชดำเนินพร้อมกับเจ้าหญิงมักซิมามกุฎราชกุมารีแห่งเนเธอร์แลนด์ครับ
เจ้าชายวิลเลมนั้นเคยทรงเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรไทยมาแล้วสองครั้งนะคะส่วนเจ้าหญิงมักซิมานั้นเพิ่งจะเสด็จเยือนราชอาณาจักรไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เจ้าชายวิลเลมอเล็กซานเดอร์มกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์นั้นเป็นพระราชโอรสในสมเด็จพระราชินีนาถเบทริกซ์และ เจ้าชายคลาสนะ
His Royal Highness the Crown Prince of Bhutan.
คะทรงได้รับ การสถาปนาพระอิสริยยศเป็นเจ้าชายแห่งออเรนจ์หรือมกุฎราชกุมารแห่งเนเธอร์แลนด์เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ ปัจจุบันมีพระชนมายุ สามสิบเก้า พรรษา
ครับนี่เป็นมกุฎราชกุมารจิกมีเคเซอร์นำเกียววังชุกแห่งภูฏานนะครับ พระองค์อายุถึง ยี่สิบหก พรรษา เสด็จเยือนไทยเป็นการส่วนพระองค์หลายครั้งแล้วนะครับ และเคยเสด็จเยือนโครงการหลวงด้วย
ค่ะแต่ยังไม่เคยทรงเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแต่เคยทรงเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาแล้วครั้งหนึ่งที่พระตำหนักภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ สำหรับพระองค์นี้ต้องจดจำข้อมูลพิเศษอีกประการหนึ่งนะคะว่าพระองค์จะทรงขึ้นครองราชย์เป็นสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หรืออีกสองปีข้างหน้าตามพระบรมราชโองการของสมเด็จพระราชาธิบดีจิกเมซิงเยวังชุกพระราชบิดาที่จะทรงสละราชสมบัติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
ครับนี่คือเจ้าชายทูโพทัวมกุฎราชกุมารแห่งตองกานะครับผู้แทนพระองค์สมเด็จพระราชาธิบดีทาวฟาฮาวทูโพที่สี่ครับ เจ้าชายทูโพทัวนะครับ เสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยเป็นการส่วนพระองค์หลายครั้งแล้วนะครับพระองค์เสด็จมาซื้อของแล้วก็กลับ ตลอดพระองค์ด้วยนะครับ
His Royal Highness
ค่ะ
Crown Prince Tupouto'a of Tonga.
พระองค์เสด็จเยือนไทยครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก มกราคมปีนี้เองครับ
ยังไม่เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ พระบรมวงศานุวงศ์แห่งราชอาณาจักรไทยพระองค์เดียวที่เจ้าชายน่าจะทรงคุ้นเคยที่สุดก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ เคยรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรตองกาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะซึ่งสมเด็จพระเทพรัตน์ได้ทรงตรัสถึงพระราชอัธยาศัยของพระองค์ในพระราชนิพนธ์เรื่องมนต์รักทะเลใต้น่ารักมากทีเดียวค่ะ เชคคอลิฟะบินซาลมานอัลคอลิฟะแห่งราชอาณาจักรบาเรนนะคะ ท่านผู้นี้เคยเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ
ครับ ท่านในปัจจุบันเป็นนายกรัฐมนตรีแห่งราชอาณาจักรบาเรนนะ
His Highness the Prime Minister of the Kingdom of Bahrain.
ครับ มาเป็นผู้แทน พระองค์ของเชคฮามัดบินอิซาอัลคอลิฟะแห่งบาเรน มาประเทศไทยถึง แปด ครั้งด้วยกันแล้วนะครับ
ค่ะ ปัจจุบันมีพระชันษา เจ็ดสิบเอ็ด ปีค่ะ สำหรับราชอาณาจักรบาเรนนั้นยังไม่ปรากฏหลักฐานการเสด็จเยือนประเทศไทยของสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบาเรนค่ะ แต่สำหรับเชค